เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง รตนสูตร ว่าด้วยรัตนะอันประณีต พระผู้มีพระภาคตรัสรตนสูตรดังนี้ ภูตทั้งหลาย ผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอให้ภูตทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดี และจงฟังภาษิตโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้น ภูตทั้งปวง ท่านจงใคร่ครวญ จงแผ่เมตตาต่อหมู่มนุษย์ด้วยเถิด มนุษย์เหล่าใด นำเครื่องเซ่นสรวงมาให้ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเหตุนั้น ขอท่านทั้งหลายอย่าประมาท จงรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจหรือรัตนชาติที่ประณีตใดๆ ที่มีในโลกนี้ ในโลกอื่น หรือในสวรรค์ ทรัพย์หรือรัตนชาตินั้นๆ ที่เสมอด้วยตถาคตไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี พระศากยมุนี ผู้มีพระทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใด อันเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมอันประณีต ไม่มีธรรมใดๆ ที่เสมอด้วยธรรมนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจะนี้ ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ตรัสสรรเสริญสมาธิใด ว่าเป็นธรรมสะอาด ตรัสถึงสมาธิใด ว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นไม่มี นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี บุคคล หนึ่งร้อยแปดจำพวก ที่สัตตบุรุษสรรเสริญ ซึ่งจัดเป็นบุคคลสี่คู่ เป็นสาวกของพระสุคต เป็นผู้ควรแก่ทักษิณา ทานที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นมีผลมาก นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี บุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระโคดมพุทธเจ้า ผู้เป็น เป็นผู้ประกอบตนไว้ดี มีใจมั่นคง หมดความห่วงใย บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าบรรลุอรหัตผล อย่างถึงอมตะนิพพาน รับรสความดับสนิทแบบได้เปล่า นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดี สัตตบุรุษ สัตตบุรุษใดพิจารณาเห็นแจ้งอริยสัจ เราเรียกสัตตบุรุษนั้นว่า มีอุปมาเหมือนเสาเขื่อนที่ฝังลงดิน อันไม่หวั่นไหว เพราะลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดา ผู้มีปัญญาลึกซึ้งแสดงแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้นจะประมาทไปบ้าง ท่านเหล่านั้นก็จะไม่ถือกำเนิดในภพที่แปด นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดี พระโสดาบันนั้นละธรรมสามประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และศีลพัตตปรามาส พร้อมกับการบรรลุโสดาปัตติมรรคได้แล้ว แม้จะมีกิเลสบางอย่างเหลืออยู่ พระโสดาบันนั้นพ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ และจะไม่ทำอภิฐานหก นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดี ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นจะทำบาปกรรมทางกาย ทางวาจา หรือทางใจไปบ้าง ท่านก็ไม่ปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ เรากล่าวว่าผู้เห็นบทแล้วไม่อาจทำอย่างนั้นได้ นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ขอให้มีความสวัสดี พุ่มไม้งามในป่า ซึ่งมียอดออกดอกบานสะพรั่ง ในต้นเดือนห้าแห่งคิมหันฤดู งามอย่างยิ่งฉันใด พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐที่ให้ถึงนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งฉันนั้น นี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ทรงประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำทางอันประเสริฐมาให้ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าใครๆ ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐไว้ นี้เป็นรตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี พระขีณาสพเหล่าใดสิ้นภพเก่าแล้ว ไม่มีการเกิดใหม่ ทั้งมีจิตเบื่อหน่ายในภพที่จะเกิดต่อไป ท่านเหล่านั้นชื่อว่ามีพืชสิ้นแล้ว ไม่มีฉันทะงอกขึ้น เป็นปราชญ์ ย่อมดับสนิทเหมือนประทีปดวงนี้ดับไป นี้เป็นรตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจานี้ ขอให้มีความสวัสดี ท้าวสักกาจอมเทพ กราบทูลเป็นคาถาดังนี้ ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระตถาคต พุทธเจ้า ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมพระธรรมของพระตถาคต ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี ภูตทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่บนภาคพื้น หรือผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศ ที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ ขอพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมพระสงฆ์ของพระตถาคต ที่เทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอให้มีความสวัสดี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ถ้าเห็นว่าจะได้สุขอันยิ่งใหญ่ ด้วยการเสียสละสุขอันเล็กน้อย นักปราชญ์พึงละ นักปราชญ์พึงเสียสละสุขอันเล็กน้อย เพื่อเห็นแก่สุขอันยิ่งใหญ่ ข้อความจากเชิงอรรถ สมาธิในที่นี้หมายถึง อริยสัมมาสมาธิที่เรียกว่า อนันตริกสมาธิ คือ สมาธิที่ให้ผลโดยลำดับ เพราะเป็นสมาธิที่ให้ผลแน่นอนตามลำดับ สามารถถอนกิเลสได้สิ้นเชิง สมาธิอื่นหมายถึง รูปาวจรสมาธิ และอรูปาวจรสมาธิ บุคคลหนึ่งร้อยแปดจำพวกได้แก่ พระโสดาบันสามจำพวกคือ หนึ่ง เอกพีซี สอง โกลังโกละ สาม สัตตกะ ขัตตุปรมะ พระสกทาคาสาม มีสามจำพวกคือ หนึ่ง ผู้บรรลุผลในกามภพ สอง ผู้บรรลุผลในรูปภพ สาม ผู้บรรลุผลในอรูปภพ รวมพระโสดาบันสามจำพวก และพระสกทาคามีสามจำพวก นับโดยปฏิปทาสี่ประการ จึงได้บุคคลยี่สิบสี่จำพวก คือหกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ รวมกับพระอนาคามีสี่ชั้น คือ ชั้นอวิหา ชั้นอตัปปา ชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสี อีกชั้นละห้าจำพวก คือสี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบ และพระอนาคามีชั้นอากานิฏฐค ขออภัยนะคะ ชั้นอากานิฏฐคามีอีกสี่จำพวก คือยี่สิบบวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่ เป็นบุคคลสี่สิบแปดจำพวก คือ ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่เท่ากับสี่สิบแปด รวมกับพระอรหันต์สองจำพวก คือ หนึ่ง สุขวิปัสสกะ สอง สมถายานิกะ เป็นบุคคลห้าสิบจำพวก คือ สี่สิบแปดบวกสองเท่ากับห้าสิบ รวมกับพระอริยบุคคลผู้ดำรงในมรรคอีกสี่จำพวก เป็นบุคคลห้าสิบสี่จำพวก คือ ห้าสิบบวกสี่เท่ากับห้าสิบสี่ บุคคลเหล่านี้มีสองฝ่าย คือฝ่ายสัทธาธุระห้าสิบสี่จำพวก และฝ่ายปัญญาธุระห้าสิบสี่จำพวก จึงเป็นพระอริยบุคคลหนึ่งร้อยแปดจำพวก คือ ห้าสิบสี่บวกห้าสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยแปด นี้คือนัยโดยพิสดาร ส่วนนัยโดยย่อได้แก่บุคคลแปดจำพวก คือ หนึ่ง พระโสดาบัน สอง บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล สาม พระสกทาคามี สี่ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งสกทาคามิผล ห้า พระอนาคามี หก บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอนาคามิผล เจ็ด พระอรหันต์ แปด บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งอรหัตผล แบบได้เปล่าหมายถึง ได้โดยไม่ต้องจ่ายแม้แต่ กากนึกเดียว กากนึกเดียวเป็นมาตราเงินอย่างต่ำที่สุด ไม่ถือกำหนดในภพที่แปดหมายถึง ไม่เกิดในภพที่แปด เพราะท่านเหล่านั้นละสังโยชน์สามประการ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสได้แล้ว และจะเวียนเกิดเวียนตายในเทวโลก และมนุษย์โลกอย่างมากไม่เกินเจ็ดครั้ง และบรรลุอรหัตผล เพราะนามรูปดับไปในภพที่เจ็ดนั่นเอง อบายทั้งสี่หมายถึง ภูมิที่ปราศจากความเจริญมีสี่ คือ นรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย อภิธานหกหมายถึง ฐานะอันหนักหกประการได้แก่ หนึ่ง ฆ่ามารดา สอง ฆ่าบิดา สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อ ห้า ทำให้สงฆ์แตกแยก หก เข้ารีดศาสดาอื่น ห้า บาปกรรมในที่นี้หมายถึง การต้องอาบัติเบา เช่น ต้องอาบัติเพราะนอนร่วมกับสามเณรเป็นต้น มิได้หมายถึงอาบัติหนัก บท ในที่นี้หมายถึงทางแห่งนิพพาน พืช ในที่นี้หมายถึงปฏิสนธิวิญญาณ ตถาคต แปลว่า ไปอย่างนั้น หรือมาอย่างนั้น มีความหมายหลายนัย เช่น ไปมาอย่างบุคคลผู้ขวนขวายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลก หรือ ขอไปนะคะ ไปหรือมาด้วยการเพิกถอนกิเลสได้ด้วยกำลังแห่งสมถะและวิปัสสนา ไปหรือมาด้วยการกำจัดทุกข์ทั้งปวงได้ ไปหรือมาด้วยการปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตน ในที่นี้ใช้เป็นคำแสดงคุณลักษณะของพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ว่า ไปอย่างนั้นหรือมาอย่างนั้น สุขอันยิ่งใหญ่ในที่นี้หมายถึงความสุขอันโอฬารคือพระนิพพาน ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบเจ็ด ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ธรรมบท อุทานะ อิติวุตกะ สุตตานิบาต เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์